อาชีพแอดมินถ้าถามว่าได้เยอะไหมได้เยอะนะคะ ค่าจ้าง 30,000 กว่าบาทถึง 40,000
คือตอบเพจเหรอคะ
ค่ะ สามารถต่อยอดได้ไกล เพราะว่าธุรกิจต่างๆ ยังไงก็ต้องการแอดมินเหมือนเป็นผู้ประสานงานทั้งหมดตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปลายทาง ความท้าทายแต่ละวันก็คือเราจะเจอลูกค้าที่ไม่ซ้ำกันเลย ทุกคนจะมีเอกลักษณ์ของตัวเอง เราต้องปรับอารมณ์เปลี่ยนแปลงตัวเองตามแต่ละเพจตามบริบทต่างๆ ชื่อปณิสลาเศรษฐวิโรจน์ชื่อเล่นชื่อทับทิมนะคะ อาชีพแอดมิน อาชีพแอดมินจริงๆแล้วเป็นอาชีพที่ต้องการค่อนข้างมาก เหมือนเป็นการดูแลภาพลักษณ์ให้องค์กรบริษัท จะแบ่งเป็น 2 ประเภท คือ 1 ดูแลภาพลักษณ์ก็คือให้ข้อมูลกับลูกค้า แบบลูกค้าถามมาก็ตอบเกี่ยวกับปัญหาต่างๆ ข้อมูลต่างๆ ที่เขาต้องการทราบ อีกอันนึงก็คือเป็นแอดมินเกี่ยวกับรับออเดอร์ ก็คือลูกค้าสั่งของมาปุ๊บเราก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้า แล้วก็เชียร์ขายเสร็จเราก็จะขอชื่อที่อยู่รวมยอดให้แล้วเราก็เอาข้อมูลลูกค้าไปแจ้งกับทางเจ้าของบริษัทอีกทีนึงว่ามีออเดอร์เข้ามาตอนนี้ดูแล 40 เกือบ 50 เพจ ค่าจ้าง 30,000 กว่าบาทถึง 40,000
คือตอบเพจเหรอคะ
ค่ะ มีค่าคอมมิชชั่นสูงสุดออเดอร์ละ100ก็มี ถ้าถามว่าได้เยอะไหมได้เยอะนะคะแอดมินสามารถต่อยอดได้ไกล เพราะว่าธุรกิจต่างๆยังไงก็ต้องการแอดมินอยู่แล้วค่ะ เหมือนเป็นผู้ประสานงานทั้งหมดให้เขาเลย ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปลายทาง อาชีพแอดมินเราจะเห็นธุรกิจของลูกค้าหลายแบบเลย หากอนาคตเราอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เราก็จะได้ในส่วนนี้มา พวกการขายการตลาดช่องทางการขายสินค้า การคุยการตอบโต้ต่างๆ เราจะเห็นหมดเลย แล้วก็เอาตรงนั้นมาปรับใช้กับตัวเอง ต่อวันรับข้อความน่าจะเกือบพัน เราเป็นแอดมิน เราต้องทำงานครบ 7 วัน 8 โมงเช้าเริ่มทำงาน บางบริษัทเขาอยากให้ทำงานถึงเที่ยงคืน ก็มี เหมือนเราต้องคอยตอบลูกค้าอยู่ตลอดเวลาเกือบจะ 24 ชั่วโมง พีคๆเลยคือลูกค้าอาจจะมาด้วยอารมณ์เลยสบถคำหยาบไอ้เลยก็มี หรือส่งภาพแบบโอ้โห 18 บวกมาให้เราดูแล้วก็โอ้โหทำไมเราต้องมานั่งดูอะไรอย่างนี้ด้วย มีค่ะ เป็นอาชีพที่ค่อนข้างเครียด ถ้าบริหารความคิดยังไม่ค่อยได้ เป็นซึมเศร้าเลยก็ได้ ต้องรองรับอารมณ์เหมือนต้องเป็นคนที่ไม่คิดมาก อย่าไปโฟกัสกับคำด่าตรงนั้นนานๆ ต้องมีไหวพริบการพูดคุยการตอบ แต่ว่าในที่นี้มันจะเป็นด้านการพิมพ์ การเขียน ต้องใจเย็น เวลาเราคุยกับลูกค้าค่ะ เราจะคุยให้ friendly ที่สุด ให้เขาติดเรา จุดเริ่มต้นพอเราจบจากมหาลัยก็มาทำงานบริษัท แต่ตอนนั้นทำคอนเทนต์บริษัทก็ถามว่าเอ้ยทำคอนเทนต์ได้อย่างเงี้ยดูแลเป็นแอดมินด้วยได้ไหมแล้วบอกได้หลังจากนั้นแล้วก็คือเราทำแอดมินด้วย พอได้เริ่มทำตรงนี้ปุ๊บบริษัทก็จะให้ดูพวกของเพจข้าราชการเอกชนต่างๆ พอหลังๆเนี่ยธุรกิจออนไลน์มันบูมขึ้นบูมขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยออกมาทำเองรับเป็นฟรีแลนซ์เองมันก็สนุกดีมันท้าทายด้วย ขออนุญาตฝากเพจของทับทิมเอง HP Project ก็จะเป็นช่องทางการติดต่อบริษัทของทับทิม ซึ่งอนาคตก็จะเปิดเป็นบริษัทของตัวเองด้วย ขอบคุณค่ะ